เอาทีวีก่อนเอาทีวีก่อน
ร้อง
มามั่ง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 
มาแล้ว เฮ้ย
เขาร้องทำไมกัน
มายืดตัวอะไรแถวนี้หน่อไม้
เขาร้องอะไรกัน
หน่อไม้แม่หน่อไม้แรงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนอีกนิดนึงเดี๋ยว
แม่หน่อไม้กลิ่นแรงมากแม่
อย่าผ่านหน้ากล้องผ่านหน้ากล้องตูดหลุดตูดหลุด
มาแล้ว ตูด
เขาร้องทำไมกัน
เหม็น
ตูดหลุดตูดหลุดตูดหลุด อันนี้ออกมาดิลูก ออกมางี้ลีโอ
นั่งนู่นละ
ลีโอไปไหนละ
นั่งได้เก้าอี้ละ เข้าที่ปลอดภัย <laughs> ขโมยซีนเหรอ ขโมยซีนเหรอ
เขาร้องอะไรกันวิ่งมาเถอะ วิ่งมาตุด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 มาเถอะ
ขโมยซีนเหรอ หืม
อยากออกหน้ากล้องครับ
เหรอ
วิ่งมาเนี่ย
ขโมยซีนนะเนี่ย